นิสัยของคนที่เกิดปีชวดหรือปีหนู ชาวปีหนูเป็นคนที่มีนิสัยสุภาพ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ดื้อ ฉลาดและหัวไว แต่ขี้กังวล ถึงจะเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุย แต่ก็จะไม่ค่อยเล่าปัญหาส่วนตัวให้ใครฟังเสียเท่าไหร่ เนื่องจากไม่ค่อยไว้ใจใครอะไรง่ายๆ ภายใต้บุคลิกที่ดูสบายๆ จริงๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะ เก็บตัว ไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตมากมาย ประมาณว่าไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้นนั่นแหละ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต มองโลกในแง่ร้าย และบางทีก็ใจแคบ จนดูเหมือนคนเห็นแก่ตัวมากๆในบางครั้ง แต่ก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา สำหรับชาวโชตินั้นเชื่อได้เลยว่าพวกเขามีนิสัยที่เหมือนกับหนูจริงๆ คือชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แม้จะชอบความเป็นส่วนตัวก็ตาม แต่ก็ชอบความสนุกสนาน ชอบพูดคุยหรือใช้เวลาอยู่กับเพื่อน สังคมกว้างขวาง ปรับตัวรู้จักคนมากแต่ก็หาเพื่อนแท้ได้น้อย
เก่ง
แต่หากใครที่เป็นเพื่อนแท้ของชาวชวดแล้วล่ะก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีเลยทีเดียว ในเรื่องของการงาน เพราะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ฉลาด หัวไว มีความมั่นใจในตัวเอง จึงมักจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเสมอ แม้จะมีอุปสรรคและความยากลำบากเพียงใดก็ตาม แต่ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างสวยงาม เป็นคนที่มีระเบียบ และมีความสามารถ ดังนั้นเวลาจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นการขยับขยายหน้าที่ในการงาน การเติบโตของงานธุรกิจ หรือการลงทุนอะไรก็แล้วแต่จะไปได้สวยมากๆ หากคิดจะไปเรียนต่อก็ทำได้ จะมีคนคอยเมตตาสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จ ในด้านการเงิน คนเกิดปีนี้ได้มาจะใช้ทันที ใช้จ่ายสิ้นเปลืองและไม่รู้คุณค่าของเงิน ขอเตือนว่าให้บริหารเงินให้ดี หัดเก็บออมไว้บ้าง นอกจากนั้นยังต้องระมัดระวังตัว เมื่อมีใครมาขอหยิบยืมเงิน แต่หากใครคิดจะยืมเงินชาวปีชวดก็ควรเตรียมตาโตกับดอกเบี้ยอันสูงลิ่วได้เลย ปีนี้อาจจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่แต่จะมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ มีโชคด้านการเสี่ยงเล่นหุ้น หรือการต่อรองราคา แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าโชคไม่ได้อยู่กับเราเสมอไป คิดให้ดีก่อนลงมือทำเสียดีกว่า ในด้านความรัก คนปีหนูเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ก็ไม่โรแมนติก แรกๆคนปีนี้อาจจะดูเข้าใจยาก แต่หากได้รู้จักกันอย่างลึกซึ้ง ก็นับว่าคุ้ม เพราะคนปีชวดนั้นเป็นคู่รัก พ่อแม่ลูกหรือเพื่อนที่ดีมากๆ ยิ่งถ้าได้รับความเข้าอกเข้าใจ หรือถ้าให้คำมั่นสัญญาต่อกันและกันแล้ว คนปีหนูจะดูแลเอาใจใส่ ซื่อสัตย์และทุ่มเท ต่อสิ่งสิ่งนั้นมาก คู่รักที่เหมาะสมกันดีที่สุดคนปีชวดคือคนที่เกิดปีมะโรงและปีวอก รองลงมาก็คือปีฉลูและปีชวดด้วยกัน ที่เข้ากันไม่ได้เลยก็คือคนปีมะเมีย